สวัสดีครับ SC. Channel นะครับ มาแล้วครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวรถขุด U ห้าสิบห้า นะครับ ก็ตัวนี้ก็ได้รับความนิยมนะครับ ตอนนี้ซึ่งเป็นรถที่ลูกค้าเอาออกไปใช้กันเยอะเลยนะครับ ตัว U ห้าสิบห้า ของ KUBOTA นะครับ นี่วันนี้ก็จะเตรียมเพื่อส่งมอบนะครับ นี่ทางช่างเขาก็มาดูให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องระบบไฮดรอลิกตัวเดิน พวกน้ำมันระบบอะไรพวกนี้นะครับ ทั่วไปก็ดูให้หมดแล้วนะครับ นี่ครับผมก็กำลังขับออกไปนะครับ จากศูนย์ซ่อมบำรุงนะครับ หรือว่าศูนย์ที่ว่าตรวจเช็คเพื่อความพร้อมนะครับ เพื่อไปทำความสะอาดนะครับ U ห้าสิบห้า นะครับ จุดเด่นก็สามารถขึ้นหกล้อได้นะครับ ตัวนี้นะครับของ KUBOTA ซี ซี ก็อยู่ประมาณ ห้าสิบ ครับผม นี่ช่างแบงค์นะครับ นี่ช่างแบงค์ก็โอเคครับทีมงาน SC. Channel นะครับ ชัดเจน นี่ก็ดูความพร้อมสมรรถนะนะครับของการเดินนะครับ ความคล่องตัวนะครับของ U ห้าสิบห้า นี่โกเอ็มนะครับโกเอ็มเป็นคนขับนะครับนี่เหวี่ยงสวิงนะครับ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ รอบแท็กนะครับ จุดเด่น ตู้ผู้โดยสารเนี่ย หรือว่าตู้เก๋งเนี่ยที่นั่งอยู่สามารถเหวี่ยงสวิงในอยู่ในแท็กนะครับ ไม่ล้นออกมานะครับ ก็ทำงานในที่แคบๆก็สบายครับ จริงๆแล้วเนี่ย สามารถเหวี่ยงสวิงบนบนดัมหกล้อได้สบายเลยนะเนี่ยนี่ครับ U ห้าสิบห้า นะครับ ดูกันไปพร้อมๆกันนะครับติดฟิล์มให้ลูกค้าแล้วด้วยนะครับ เนี่ยติดรอบคัน สี่สิบหกสิบ ครับผมช่วงนี้กลุ่มลูกค้าที่สนใจเป็นลูกค้าเกรดเนี่ยก็สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ เนี่ย กลุ่มลูกค้า เอ เอ พาร์ท เนี่ยใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้เลยครับ นี่นะครับ โอ เอ็ม ครับผม roller ห้าตัวนะครับเนี่ย
ดูพี่ เยี่ยมทุกสถานการณ์
เดือนนี้ก็ออกไปหลายคันแล้วนะครับ ตัว U ห้าสิบห้า เนี่ยเป็นรถ อยู่ประมาณไซส์กลางๆนะครับ นี่ระบบข้างหลังนะครับเนี่ย เครื่องสี่สูบนะครับของ KUBOTA นี่ครับพี่ๆดูภายในนะครับ เดี๋ยวดูฝั่งคอมแอร์ฝั่งนี้ด้วย อันนี้จะเป็นตัวห้าตันนะครับของ KUBOTA ซึ่งเข้ามา ตรวจเช็คซ่อมบำรุงทั่วไปนะครับ ก็ทีมงานก็ดูให้อยู่นะครับ U ห้าสิบห้า จุดสังเกตไฮดรอลิกนะครับ จอดรถให้ตรงนะครับ ก็สามารถตรวจได้ นี่ครับ เปิดด้านนี้นะครับ นี่จุดตรวจไฮดรอลิกนะครับ ไฮดรอลิก เต็มหลอดตรงนั้นก็ถือว่าโอเคครับผม นี่ arm กับบูมก็ถือว่ายาวอยู่ครับตัวนี้ลูกค้าก็นั่นโอเคอยู่ คอก็โอเคอยู่ ชุดใบมีดตะดิน่าก็แข็งแรงครับ ตัวใหญ่กว่าเดิม กระบอกบูมก็ตัวตัวใหญ่ครับ ตัวดำสีดำ นี่นะครับ ภายในของตัวรถขุด คูโบต้า U ห้าสิบห้า นะครับ พี ซี อยู่ประมาณห้าสิบครับผม เครื่องยนต์สี่สูบใช้ดีครับ ตัวนี้ลูกค้าให้ความนิยม มีโทรด่วนอยู่ข้างหลังนะครับ ก็นี่จะเป็นระบบภายในนะครับ ก็เป็นระบบดิจิตอลนะครับ ก็เหมือนคลิปที่ผ่านมาที่เคยเปิดโหมดให้ดูนะครับ อันนี้ก็ระบบแอร์ระบบ เอ ซี นะครับ อันนี้เป็นบนหลังคา ภายในตู้เก๋งนะครับ ผู้ขับก็สามารถนั่งได้สบายครับ ที่กว้างครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ SC.channel นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ